สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Morning Moon Village กันนะครับ ไปเริ่มกันเลย โอเคนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ เก็บผลผลิตก่อนแล้วก็ปลูกฟาร์มแล้วก็ได้เงินนะครับ เป็นเกมเล่นแล้วได้เงินนะครับ นี่ ให้เราทำฟาร์มก่อนนะครับ อ่า ก่อนที่จะทำฟาร์มนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ มาตรงอ่ะให้ท่านผู้ชมนะครับอ่าเก็บไอ้นี่ก่อนนะ เก็บไม้เก็บหินประมาณนี้แหละนะโอเค เราจะมาเล่นกันนะโอเค แล้วก็มาที่อ่ะมาตรงนี้นะครับ มาตรงสะพานนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นวาร์ปนะครับ เรามากดเรากดเลยนะครับอ่ามันให้เราเสียหนึ่งเพื่อ enter y store แล้วก็กด enter ไปเลยนะครับ แล้วก็กดนี่นะครับเราสักครู่ก่อนนะครับ ตอนนี้ energy เหลือ ยี่สิบ นะครับ โอเค ก็จะมาลองอ่าเล่นกันดูนะครับรอสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลัง freeze your เอ็น เอฟ ที นะครับ รอสักครู่อาจจะนานนิดนิดหน่อยหน่อยโอเคนะครับ อืม อ่า ตอนนี้อีกหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีจะรับหนึ่ง energy นะครับ เต็มสามสิบ energy นะครับ โอเค ตอนนี้มาแล้วครับ โอเค มาหาของกันเลยผม โอเค วิธีการหาของเราก็เดินไปประมาณนี้กดคลิกเมาส์นะครับ เดินไปเรื่อยๆ อ่ะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมนะครับ เจอกล่องก็ตีนะครับ กด อ่ะ คลิก อ่ะ พอมันตีแล้วมันก็จะให้เราเสีย สี่ energy อ่ะตีอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเราก็จะได้แอปเปิลโอเค นั่นก็จะมีกล่องเหมือนเดิมนะครับ ทุบเหมือนเดิม อ่า เราก็ได้หินสามก้อนนะครับ อ่า มันจะสุ่ม random นะครับ อ่า ก็ตรงนี้มีกล่องไหมอ่ะตรงนี้มีกล่องนะครับ เราก็สามารถเดินไปได้ แต่ว่าเราต้อง อ่า ทุบต้นไม้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเดินไปตรงนั้นได้ โอเค ตอนนี้เราเดินไปได้แล้ว แล้วก็ทุบหินนะครับ อ่า เราก็จะได้หินสามก้อน แล้วเราก็เก็บไอเชสได้หิน โอ้โห ได้หินละกี่ก้อนเนี่ย ได้หินห้าก้อน เออ น่าจะทำประโยชน์ได้อยู่นะครับ อ่า ตรงนี้ เอ่อ ไม่มีนะครับ อาจจะไม่มีมีแต่หินนะครับ โอเค มันมีโซนที่หนึ่งกับโซนที่สองมันมีมันมี อ่า มันมีโซนหนึ่งกับโซนสองนะอันนี้คือโซนที่หนึ่งอันนี้มีโซนที่สองอ่าไปตรงไปตรงจุดวาร์ปนะครับ อ่า มันก็จะมีกล่องตรงแถวๆตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็คลิกไป อันนี้ตีหนึ่งทีก็จะได้หินสองก้อนนะครับ อันนี้ก็ตีสองทีนะ ถ้าดูดูขอบๆนะครับ มันจะมีแบบเป็นรูปเหล็ก ต้องต้องตีสองรอบถึงจะแตกครับ อ่า เราก็ได้กล้วยมา โอเค ไปดูตรง นี้ก่อน มีอะไรบ้างนะครับเอ้ย มีดอกไม้ เฮ้ย ดอก อะไรในดอกทิวลิป โอ้โห ดอกทิวลิปได้นะครับ โอ้ my god โอเค เดี๋ยวขอฟาร์มไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำผลผลิต โอ้ พอตัดต้นไม้เราก็จะเจอแอปเปิลเลยนะครับ ก็อย่าลืมตัดต้นไม้ตรงนี้ด้วยเผื่อจะมีอ่าแอปเปิลแถวๆนี้ก็ได้ครับ โอเค ดูเจอดอกไม้ทิวลิปนะครับ โอ้ my god อ่า อันนี้มี สิบสอง energy เราไม่สามารถตี ต้นไม้ได้นะครับ เราแต่เราสามารถอัปเกรดขวานได้นะครับ แต่ว่าต้องแบบ ต้องการอ่า ของเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปตีไม้ก่อนนะครับ อ่ะ ตีไม้ อ่ะ เรียบร้อย energy ถ้า energy หมดมันจะขึ้นว่า energy ไม่พอนะครับ โอเค เรา ถ้า energy ไม่พอเนี่ย เราก็กด home แล้วก็กด access นะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลัง อ่า ให้ reward กำลัง อ่า access Y stone นะ เอ่อ Y zone นะ พูดผิดนะ Y zone นะ progress resource and reward เหมือนกำลังแบบ อ่า เหมือนกำลังจะแบบ ประเมินเรื่องของแบบ reward ก็คือแบบตอนที่เราแบบเก็บได้มาอะไรได้มาอะไรบ้างนะครับ เราก็ได้อย่างเช่น อ่า ไปแบบได้ไม้ได้หินได้อะไรหลายอย่างประมาณนี้แหละนะครับ นั่นกำลัง progressing อยู่ครับ โอเค รอสักครู่ นะครับโอเค กำลัง access Y store Y zone รอสักครู่ไก่ยังหมุนอยู่เลย ตอนนี้ก็ อะไรเนี่ย เอาขึ้นนี่ เอาใหม่ โอเค เอฟ สิบเอ็ด <laughs> คือเมื่อกี้มันอยู่ข้างบนครับเนี่ยเรามีรูมี่ ศูนย์จุดสองหนึ่งสี่ นะครับ อ่า เราอัดหรือเปล่า ลองเช็คดิ โอเค ตอนนี้อัดอยู่นะครับ แบบว่าไม่ได้อัดนะครับ โอเค อ่า รอสักครู่ก่อนนะครับ เผื่อนานก็ตัด อ่า อ่า คลิปก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่กำลัง unfreezing and verify access อยู่นะ ตอนนี้มันยัง โอเค ตอนนี้มาแล้ว กดถ้าเป็นแบบ อ่า เครื่องหมายถูกก็แสดงว่าได้แล้วนะครับ อ่า โอเค อันนี้คือเราได้อะไรมาบ้าง ตอนนี้ก็เราได้ อ่า ไม่รู้ ได้ดอกไม้นะครับ โอเค มา enter นะครับ รออะไรอยู่นะครับ เราสักครู่ก่อน โอเค ตอนนี้น่าจะมาที่เรียบร้อยแล้ว อ่า พอตอนแรกๆก็อาจจะค้างหน่อยๆนะครับ อ่า พอตอนนี้ก็เริ่มแบบ อ่า ดีขึ้นแล้วนะครับ โอเค เจอเกาะ เออ เจอบาเรลนะครับ เจอกล่องนะครับ แล้วก็ได้แอปเปิลนะนี่ก็เจอกล่อง ตีไปหนึ่งทีครับผม ได้หินสองก้อนแล้วนะครับ อ่า โอเค มา ดูกันเลย โอ้ มีกล่องนะครับ อ่า กล่อง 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 ตรงนี้เหมือนจะไปไม่ค่อยได้อะต้องทุบต้นไม้ก่อน ต้องเปลือง energy ผม ต้องเสีย energy อีกนะครับ นี่ นี่ตีไปเรื่อยๆผม เรียบร้อยแตกครับผม อ่า อ่า ตรงนี้ยังไปไม่ได้ อ่า ตีไปเรื่อยๆผม อ่า อ่ะ เราได้ไม้นะครับ โอเค อ่า เช็คดูก่อนนะว่า มีอะไรบ้าง อืม โอเค แล้วก็ไปโซนต่อไปกันเลยนะ เราไม่รออะไรแล้วนะ อ่า ตรงนี้ไม่มีกล่อง โอ้ มีตรงนี้แค่ที่เดียว ตีไปหนึ่งทีให้แตก โอเค ได้แค่แอปเปิลหนึ่งก็ได้แอปเปิลหนึ่ง หนึ่งผล ไม่เจอดอกทิวลิปอีกแล้วอ่ะ <laughs> ผู้ชม โอ้โห ดอกทิวลิป ทำไมผมเจอบ่อยมากเลยอ่ะ ดอกทิวลิปนะ แล้วตอนนี้เราได้ดอกทิวลิปไปแล้วนะ โอเค อืม แสดงว่าเราต้องตัดต้นไม้แล้วนะครับ เรามี ยี่สิบสี่ energy เราตัดตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าหนึ่งอย่างคือมันจะบัง อ่าผลไม้นะ แสดงว่าต้องตีนะเผื่อมี ตีเรื่อยๆ โอ้ นี่ มีไหม ไม่มีนะครับ อือหือ เหลือสี่ energy ไปตีอะไรดี ไปตี อ่า เศษไม้ดีกว่านะ energy อีกแล้วนะ ตอนนี้เหลือสุกนะ แล้วก็ access นะ let's go อ่า เดี๋ยวจะนานหน่อยๆ อาจจะนานหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมอัดหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้อัดอยู่ เผื่อนึกว่าไม่ได้อัด <laughs> โอเค progress resource and reward setting like so ตอนนี้กำลัง progress ยังไม่ขึ้นอะไรเลยผม ตอนนี้คือ คือคือมันมันมันไม่ค่อยมานะครับ เอาว่ามันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ ไก่หมุนอยู่นั่นแหละ โอเครอสักครู่ อืมมันก็นานนะ เดี๋ยวขอตัดไปก่อนนะมันนาน ตัดอีกแล้ว โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ อ่ากำลัง unfreezing อยู่นะครับ โอเค อาจจะนานหน่อยๆ ก็เลยต้องตัดนะครับ โอเค พอสุดท้ายแล้วเราจะมาลองกดกันเลย กำลัง freeze เอ็น เอฟ ที อยู่ ตรงนี้อาจจะนาน <laughs> นานทั้งตอนที่กลับตอนที่เข้าก็นานอยู่นะครับ อืม รอสักครู่นะครับ นี่ก็อีก โอเค พอตอนเข้ามาไว พอตอนทีหลังแบบ พอตอนกลับก็อาจจะนานหน่อย โอเค มาดูกันเลยว่าจะเจอกล่องอ๋อเจอกล่องอีกแล้ว เดี๋ยว เอ่อ ต้องดูประมาณนี้ครับ โอเค ตรงนี้มันเดินไปไม่ได้ มันต้องเดินอ้อมนะคุณผู้ชม ไกลเลย โอเค ตรงนี้ไม่มี อ่า ดูนี้มีกล่องไหม มันน่าจะไม่มีนะ ไม่มีนะ อ่าอาเจอมาแล้วนะเราก็จะมาตี ตีนะครับ ได้ไม้สาม ท่อนนะครับ น่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ ถ้าไปถ้าไปโซนตรงนี้มันก็จะมีดอกไม้ค่ะเบอร์เวลนะครับ โอเคได้แอปเปิลเขียวอติอีกหนึ่งทีได้กล้วยหนึ่ง อัน หนึ่งผลนะหนึ่งผล โอเคอุ้ยแอปเปิล โอเคโอเคโอเคเก็บไปเลย เยี่ยมนะครับ อ่าผลไม้ก็สามารถกินแล้วเราก็สามารถเพิ่ม energy ได้นะพอกินแล้วก็ก็จะเพิ่ม energy ได้นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับเราต้องเช็คให้หมดเลยนะครับเช็คตรงแถวๆนี้ก็ได้อาจจะมีกล่องนะครับ แม่ไม่มีนะครับอันนั้นนะครับ แสดงว่าเราต้องตัดต้นไม้แล้วนะครับอืม มาตี ล้มนะครับอ่าไม่มี ไม่มี นะครับ โอเค เอาหินเอาหินนะเผื่อ เผื่อเบื่อไง อ่ะเผื่อเบื่อก็ตีหินไปเรื่อยๆแต่หินมันจะนานกว่า ต้นไม้นะครับ พอตัดต้นไม้ก็ประมาณห้าทีก็พังแล้วนี่จะประมาณหกเจ็ดทีนะครับ ตอนนี้ยี่สิบแปดนาทีแล้วเอาไปทำอะไรไปตัดต้นไม้ดีกว่าไหม คือถ้าถ้าตีหินไปก็มีความเสี่ยงเพราะว่า ยี่สิบแปด energy มันก็จะมีโอกาสที่จะหมด แล้วก็ตีนี่ก่อน ล้มนะครับ ได้ไม้มาห้าท่อนนะครับ เดี๋ยวแปด energy ไปทำอะไรดีไปตีหินแบบประมาณนี้อ่ะ หินก้อนเล็กๆก็จะเราก็จะเสียสี่ energy เราก็จะได้หนึ่งก้อนหินหนึ่งก้อน โอเค อ่ะศูนย์แล้วเราก็กลับบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ อาจจะนานหน่อยๆ ต้องตัดนะครับ โอเค อ่า ถ้าท่านผู้ชมนะครับ มีผลผลิตแล้ว อ่าได้ดูเลยนะครับ อยู่ไหน อ่า มีร้อยเก้านี่ treasure นี่จะเป็นของ อ่า flower กับ gemstone นี่คือ fossil ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็จะขายได้เท่าไหร่นะโอเค มันก็จะขายได้ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าสีเหลืองก็จะประมาณ ศูนย์จุดห้า นะ ประมาณนี้ โอเค อ่า เรามีไม้ร้อยเก้ากับหินสามสิบหกนะครับ อ่า โอเค เราจะไป อ่า ซื้อที่ไหน เราไปซื้อที่ Jack Uncle นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตามาตรงนี้เลยนะครับ อ่า มาตรงนี้นะครับ โอเค อ่า มาตรง อ่า ไม่ใช่มาตรงนี้ดิ มาด้านตรงมาตรงนี้นะครับ เป็นจะมีทางตรงนี้ครับ มันก็จะ แล้วก็มีคนชื่อว่า Uncle Jack นะครับ อ่ะ กดเข้าไปแล้วนะครับ นี่ก็จะมีแบบ อ่า Uncle Jack มี Tomato Seed Corn Seed Cabbage Seed เราก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่เรามีไม้หนึ่งร้อยเก้านะครับ นี่ แล้วก็สามารถ อ่า อ่า สร้าง seed ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กด confirm นะครับ อ่า เดี๋ยวไม่เอาหินอะไร เอา tomato อ่ะ กด confirm ปุ๊บ มันก็จะให้เรา อ่า translation is running please wait โอเค เราสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังแบบ อ่า เปลี่ยน ตอนนี้ตอนนี้กำลังแบบ อ่า running อยู่ running เรื่องแบบ อ่ากำลังแบบซื้อเรื่องของ tomato seed นะครับ โอเค เรามีตอนนี้เหลือเก้าแล้วนะครับ หลังจากประมาณมีเป็นร้อยนะครับ หินก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ max สุดก็คือเก้าสิบเก้านะครับ อ่า max สุดก็คือเก้าสิบเก้านะครับ อ่า เราสักครู่นะครับกำลัง trading นะครับ กำลัง trade อยู่นะครับ นานหน่อยๆ โอเค รอสักครู่ โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะ ไม้เปลี่ยนประมาณ ไม้เปลี่ยนเป็นเก้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง รันอยู่นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มันจะขึ้นประมาณนี้แล้วก็กด อ่า ออกเลยนะแล้วก็กดคลิกประมาณนี้มันก็จะออกแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราก็นี่ก่อนเลย แล้วก็เก็บผลผลิตนะครับ อ่า อันนี้คือผมปลูกเอาไว้นอกรอบนะครับ อ่า tomato เออหนึ่งจุดเก้าเก้าแล้วก็กด คำคำว่า harvest นะครับ กดตรงนี้นะครับ โอเค เขาบอกว่าอีกสองชั่วโมงเนี่ย ก็จะรู้นะครับ ก็จะ reset เป็นศูนย์แล้วก็กด confirm นะครับ โอเค อันนี้ก็กด confirm โอเค ตอนนี้รอสักครู่นะครับ อ่ะ เสียงขุดนะครับ รอสักครู่นะมันขึ้นว่า harvesting tomato กำลังเก็บผลผลิต tomato นะ เป็นมะเขือเทศ โอเค รอสักครู่ อาจจะนานหน่อยนะ ไปเรื่อยๆครับผม อ่า เรียบร้อย มีเสียงแบบ มีเสียงแบบดิ้งดิ้งเนี่ยโอเค อ่า เดี๋ยวเราจะไปวิธีอาขายนะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ ตามมาตรงนี้เลยนะครับ นี่ มีคน เอ๊ะ เห็นไหม คนที่มีชื่อว่าแมทลินดาเนี่ย คนนี้นะครับ เอาไม่ใช่ ต้องเป็นอีกคนหนึ่งนะ เมื่อกี้พูดผิด อ่ะ คนชื่อว่าไคนะครับ เมื่อกี้ผมดูผิดนะครับ อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ โอ้ นี่ ให้เรากดคำว่า max นะครับ นี่ นี่คือ max แล้วนะครับ เราก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้า นะครับ อ่า ถ้าคุณขายแล้ว ขายก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้า คุณจะรับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า น่าจะหักไป อ่า ศูนย์จุดศูนย์สิบ นะครับ แล้วก็กด อ่ะ อ่ะ พอกด max ปุ๊บ มันก็จะได้แค่นี้ใช่ไหม มันตันได้แค่ประมาณนี้ แล้วก็กด confirm โอเค รอสักครู่นะครับ อืม ตอนนี้กำลังขายไอเทมนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูข้างบนครับผมนี่ ตอนนี้ กำลังเปลี่ยนนะครับ เป็น ศูนย์จุดสาม ประมาณนี้ไม่แน่ใจนะ เมื่อกี้ไม่รู้ ตอนนี้กำลัง อ่า ขายไอเทมนะครับ รอสักครู่ โอเค ตอนนี้ อ่า เป็นศูนย์แล้วนะครับ โอเค เลเวลขึ้นแล้วอ่ะ ตอนนี้เรามีลูมี่ ศูนย์จุดสี่สาม แล้วนะครับ จากหลังจากมีประมาณ ศูนย์จุดสี่ สอง ประมาณมี ศูนย์จุดสอง ประมาณ ศูนย์จุดสองร้อย ตอนนี้มี สี่ร้อย กว่าแล้วนะครับ อ่า เลเวลตรงนี้ก็จะขึ้นด้วยนะครับ อ่า พอเลเวลสองเนี่ยเราสามารถขายดอกไม้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ดอกทิวลิปต้องเลเวลสองหมดเลยนะครับ ก็อีกนานเลยกว่าจะเลเวลสองนะครับ โอเค โอเคนะครับ นี่ อ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมขายเสร็จแล้ว แล้วก็มาซื้อที่ Uncle Jack Uncle แล้วก็ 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 plant นะครับ โอเค ถ้าเราอยากปลูกเราก็กด plant อ่ะ สิบ อ่า สิบ seed activate แล้วก็กด อ่ะ max ไปเลยนะครับ กดคำว่า max นะครับ แล้วก็กดคำว่า confirm อ่า จะ plant สิบ seed ไหม confirm อ่า นี่กด confirm โอเค ตอนนี้กำลังปลูก อ่า มะเขือเทศนะครับ รอสักครู่ก่อน กำลังแบบ อ่า ปลูกมะเขือเทศนะครับ แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้อ่ายังเขียวอยู่แสดงว่ายังไม่โตนะครับ อ่านี่นะครับ root in สี่สิบเจ็ด ชั่วโมง อีกสองวันก็จะ อ่า ได้ อ่า อ่า ได้มะเขือเทศแล้ว แต่ห้ามเกิน ห้ามเกินสองวันก็จะเน่านะครับ ถ้าเกินก็จะเน่านะครับ อ่า อันนี้ อันนี้สามสิบแปดชั่วโมงอีก อ่า หนึ่งวัน ประมาณหนึ่งหรือสองวันนี่แหละ ครึ่งวันอะนะครับ โอเค อันนี้ก็สิบสองชั่วโมง อันนี้ก็มาในสองวัน สองวัน สองวันประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณหนึ่งวันครึ่งๆนะครับ หนึ่งวันครึ่งประมาณเนี้ย โอเค นะครับ คลิปนี้ก็ อ่า ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่า เป็นวิธีการเล่นนะครับ เล่นแบบว่าเก็บ อ่า เก็บไม้นะครับอ่ะตาเมื่อกี้มีสิบอ่า ไม่ใช่มีสิบ มีเป็นร้อยนะครับ ตอนนี้เหลือเก้าแล้ว เพราะว่าเราปลูกมะเขือเทศแล้วนะครับ อ่า นี่คือตอนที่เราไปเก็บผลผลิตนะ มันก็จะมีแอปเปิลนะครับ ปีกล้วย ตอนที่เราอ่าทุบกล่องนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคแล้ว อ่า ถ้าเราตี อ่า ดอก อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ดอก ถ้าเราตีใบไม้ อ่า ใบไม้เราก็จะได้ใบไม้มาด้วย แต่ว่าจะต้องเสียสี่ energy นะครับ โอเค ดอกไม้ ถ้าท่านผู้ชมเจอดอกไม้ก็เก็บได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย